อ้าวสวัสดีครับ พบกับช่อง The Gang GameCaster อ่ะท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าผมมาอยู่ตรงเกาะนี้ได้ยังไง เออผมออกมาจากเกาะคุณลุงแล้ว <laughs> แล้วก็อยู่กับพวกซอมบี้ที่มันรอกัดผมอยู่ แล้วก็ Enderman ตรงนู้นเห็น เออเห็นม่วงๆตรงนั้นไหมครับ อ่าครับกล่องเก็บของที่ไม่ใช้ ก็คาเป็น ก็เก็บเป็นอันนี้ไป มา
คุณตีนแล้วพวกชุดเกราะพวกอะไรเนี่ยหายไปไหนอ่ะ
อ๋อ ผมอ่ะคืนของคุณลุงไปหมดแล้วไง แล้วไอ้ส่วนรองเท้าเนี่ยผมคราฟเอง
อ๋อ
มีพบก็ต้องมีจาก ถูกไหม
ใช่แล้ว ของคนอื่นคุณไม่เอามานี่สุดยอดจริงๆ
อืม ขอบใจที่ชมนะ แล้วมันก็ เออพวกเตียงอย่างเงี้ยผมก็ลืมเอามาด้วยไง โดดเดียวเดียวได้บนท้องเล วู้ยท่านผู้ชมผมจะไม่ไปเมืองลุงแล้วนะครับ อาจจะมีเมืองใหญ่ๆ ผมก็จะไปเมืองใหญ่นะครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมผมเอาท็อตก่อนเอ้ยเอ้ย
เอาซอมบี้ขึ้นเรือ คุณตีนคุณเอาติดอ๋อ
ซอมบี้ขึ้นเรือได้ยังไงอะพี่เบา
ส่งข้อหน่อย
โอเค
จะให้ตามคำขอ ไม่เก็บกล่องไปหรอ
ไม่ครับ
เดี๋ยวไม้หมดนะ
ดูซิว่าภารกิจไปเมืองใหญ่จะสำเร็จหรือไม่ คนดูอาจจะพูดว่า เฮ้ย มันพูดอะไรของมันเว้ย
โอ้ปลาโลมา
โอ้ปลาโล น้องปลา
นี่คือจุดปลาโลมานะครับเฮ้ย เฮ้ย คุณเห็นสะพานตรงนั้นไหมสะพานใต้น้ำ
เฮ้ย ท่านผู้ชม สะพานใต้น้ำ
สตองโฮเหรอ
ไม่น่าจะใช่ แต่นั่นคืออะไร เราห้ามไป
ไอ้ ไอ้ซอมบี้น้ำอยู่
ไม่ใช่ มันไม่ได้เป็นซอมบี้
แล้วมันคืออะไรล่ะ
มันเป็นตัวอันตราย
หมา
ผมจะเอาหมวกเต่า
มันมัน drop ให้เหรอ
ไม่ ไม่รู้อ่ะ แต่ แต่หมวกเต่าก็ต้องโจมตีเต่าอ่ะ ผมนี่หัวหมอดีจริงๆ
ถ้าพักมันไม่ drop ให้อ่ะ
อ้าวอะไรกันครับเนี่ย
เนื้อวัว
ไม่เป็นไร
กินเนื้อซอมบี้สิครับ
เนื้อซอมบี้ เราจะยิ่ง โอ้ ผมไม่อยากจะพูดอ่ะ
หิวเหรอ
มันจะยิ่งหิว แล้วเราก็จะยิ่งเดี้ยงเร็วขึ้น
เผื่อหลังก่อนจะเป็นเมืองใหญ่ก็ได้นะ
ไม่น่าจะใช่นะ ถ้ามีเกาะเมืองใหญ่มันต้องใหญ่กว่านี้สิ ขับเรือวน
แล้วผมว่าไปหาของกล่องสมบัติไหม
เอ้ย เราอย่าเพิ่ง
ไปหาสมบัติไหม
เราอย่าเพิ่งไปเกาะสมบัติสิ เราต้องหาเกาะเล็กๆให้ได้ เมื่อไหร่เราจะเจอ ไม่งั้นเราก็ต้องแคมป์ที่เกาะเล็กๆอ่ะ
เล็ก
เล็กๆที่ไม่ใหญ่มาก เราต้องหาพื้นที่ที่โล่งๆก่อน ใช่เลย ใช่เลย
อะไรครับใช่เลย
เกาะอะใช่เลย เย้
เย่เลยครับยังไม่เจอเมือง
แต่ไม่เป็นไรเราเจอเกาะใหญ่แล้ว ถือว่าภารกิจของเราก็สำเร็จไปครึ่งหนึ่ง
แต่ยังไม่เจอหมู่บ้าน
ใช่ ถ้าไม่เจอหมู่บ้านก็ไม่เป็นไร
เฮ้ย เฮ้ยหมู่บ้าน
เย้ หมู่บ้านของเรา
โอ้โหเจอ
โอ้โหจะร้องไห้เจอได้ไงครับเนี่ย
โอ้โหภารกิจสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบสมบูรณ์แบบ
บ้านล้างเปล่า เดี๋ยวก่อนนะมัน
ท่าเรือนี่ ถ้าบ้านล้าง
บ้าน
จบเลยนะครับ
แต่ไม่เป็นไร เก็บ
โอ้โห ไปลอยของกันแล้วเหรอโอ้ของดีออกซิเดียน
โอ้โห เฮ้ย เราจะไป Nether ได้นะ
เออก็จริงนะครับ
เก็บขนมปังมาก่อน ไป Nether นี่เราสามารถไป The End ได้แบบว่าง่ายๆเลยนะครับเนี่ย เพราะไปตี Blaze
ตีเวสเอามาครับลูกตามังกร
ใช่
แคมป์ไฟ ถ้าเราเจอเอ้ย คุณมองเห็นอะไรข้างหน้าหรือไม่ เอ็น พี ซี
เอ พี ซี เพียบ
โอ้โห
แต่ขอหลอยของหน่อยนะ
เตียงนอน
ผม ผมแค่ยืมนะ ผมแค่เช่านะ นะ
นะนะจำไว้นะ
ผมไม่ทำ
โอ้เอ็น พี ซี ชัดเจน
น้องเอ็นออกมาสิ เออ เข้าไปอยู่ทำอะไรอ่ะ
เข้าแบบน้ำ
เย้
ภารกิจสำเร็จ
อย่างไม่มีอะไรกัน เย้ ภารกิจของเราก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย
อุ้ยแต่หมู่บ้านนี้ถือว่าใหญ่อยู่นะครับเนี่ย
หู ใหญ่กว่าหมู่บ้านที่ผมเคยอยู่อีกอะ
หมู่บ้านลุงหิมะเออระวังตก
ไม่เป็นไร เรามีเกราะป้องกันไง อันนี้
ผมว่านอนเซฟไปเลยนะ โอ้โหหมู่บ้านใหญ่ อย่างง่ายดายประตูสองชั้น
อืม เอา save ไว้ เย
รีรี spawn point set คุณยัง
้
save ไม่ได้ต้องนอนก่อนหรือเปล่า
ไม่ไม่ save เรียบร้อยแล้ว โหเราเจอแบบว่าภารกิจแบบว่าสำเร็จด้วยอ่ะ โหไม่ไม่คิดเลย
โอ้โห ไม่คิดว่าจะเจอ
ใช่ ไม่คิดว่าจะเจอ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นอะไร